วันที่ครูเหลือเงินติดตัว 20 บาทอะค่ะ ไม่มีเงินเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำครูเคยบอกแล้วว่าครูโทรไปเหมือนกับนะคะ บอกลาพ่อกับแม่ด้วยซ้ำค่ะ แล้วพ่อกับแม่นะคะ ก็เลยแนะนำให้ครูไปจุดธูปไหว้พระนะคะ เพื่อให้จิตใจเราเนี่ยมันผ่อนคลายความกังวลเนาะ เพราะเราคิดว่าเราไม่รู้จะออกทางไหนแล้วนะคะ หลังจากที่เราคิดว่าเราจะไปต่อค่ะ มันก็เจอทางออก ครูได้เห็นคนที่เขามาประมูลเครื่องสำอางขายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราแค่เห็นโอกาสเองอะเราก็กระโดดคว้าเลยเหลือ 20 บาทค่ะ แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าหน้าด้านนะคะ ไปยืมคนอื่นเข้ามาอีก 7,000 นะ เป็นการยืมที่มีความสุขมากนะคะ เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไร ตอนนั้นครูได้มาศึกษากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วนะคะ ครูก็เลยได้คีย์คำว่าคิดให้น้อยสนุกให้มาก ครูเติมให้เลยคือมันให้โคตรๆมันเป็นครั้งแรกที่ครูกู้เงินคนอื่นแล้วครูไปด้วยใจเบิกบานค่ะ ไปซื้อเครื่องสำอางมาประมูลนะคะ หลังจากวันนั้นน่ะที่ครูกลับมาครูก็เริ่มต้นประมูลชิ้นละ1 บาทค่ะ วันแรกได้กำไรหลักหมื่นเลย เดี๋ยวมาบอกต่อว่าเป็นยังไงนะคะ